คอมเมนต์นี้นะคะ พ่อค้าเคยขายปลาหมึกบดด้วยใช่ไหมคะเคยกินที่หน้าเซ็นทรัลแจ้งเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะ
เหมือน ใช่แล้ว
พ่อค้าก็คือพ่อค้าปลาหมึกบดเลทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นะคะ
ทุกโท
ขายตามงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์ค่ะอาจจะเอาเข้าในร้านเซิร์ฟคลับนะคะ
เร็วๆนี้
คนนี้เป็นน้องชายแท้ๆของเราเองนะคะขายปลาหมึกบดแบบนี้นะคะ
ก็
เป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะ ขายมา10กว่าปีแล้ว ตอนนี้นะคะ ก็ขยายกิจการนะคะ ขยายทั้งกิจการขยายทั้งตัวเลยค่ะ มาเป็นพ่อค้าเคบับนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์เกอร์ ขายอยู่ที่ประชานิเวศ3นะคะ เป็นร้านเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่บ่าย3โมงนะคะ ถึง5ทุ่มค่ะ บางทีก็ถึงเที่ยงคืนเลยร้านนะคะ
ที่ค่ะ
ก็จะมีเคบับไก่ค่ะ มีเบอร์เกอร์หมูแล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อ เป็นร้านที่ทำเบอร์เกอร์สดๆกันเลยนะคะ
เป็น
ทั้งวัตถุดิบแล้วก็รสชาตินะคะ จะได้ความสดความฉ่ำกันไปเลยค่ะ และประสบการณ์ในการทำเบอร์เกอร์นะคะพ่อค่ะก็เคยอยู่ในร้านเบอร์เกอร์นะคะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะอยู่ใกล้ๆแถวประชานิเวศแถวงามวงวานนะคะ
ใคร
ก็สามารถไปอุดหนุนหน้าร้านได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกนะคะ สามารถสั่งใน LINE MAN ได้ด้วยนะคะ
หา